เอาละฮะก็เสร็จแล้วนะครับกับ
เรียบร้อย
ของมงคลของเรานะฮะวัตถุมงคลชิ้นแรกในออฟฟิศเรานะครับยินดีต้อนรับนะฮะ อ่าฮะกลับมาพบกับพวกเรานะฮะ Fat Life Channel นะครับผมกับรายการระเบิดไขมัน เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะเป็นการเปิดฤกษ์นะฮะเปิดพิธีนะครับนำสิ่งของมงคลเข้าบ้านนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นสิ่งของมงคลหรือเปล่านะฮะจะทำให้สตูดิโอของพวกเราเจริญเติบโตหรือเปล่านะครับผมอ่าแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปพบกับ ซี อี โอ ของบริษัท Fat Life Channel นะครับไปเลย
สวัสดีครับ ตี้ Fat Life นะครับ ก็ครั้งแรกเลยนะเราออกจอครั้งแรกนะครับ ก็ ซี อี โอ นี่ย่อมาจากอะไรนะครับ Super Base
ซุปเปอร์เบ <laughs> คนที่ทำทุกอย่างนะฮะ
อ่า
นี่เป็นการออกกล้องครั้งแรกมันจะดูแบบขัดๆกันนิดนึง <laughs> เออแบบ
ขัดขัดติดติดขัดขัดผมก็แบบโหแบบว่ามันมีความลนนะครับ
ตื่นเต้นนะฮะ ซี อี โอ เราปกติไม่ค่อยออกกล้องครับ
ใช่ก็วัตถุมงคลชิ้นแรกที่เราจะเอามานำเสนอวันนี้นะครับ มันก็จะเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโมเดลครับทำมาจากเรซินนะครับ ตัวนี้คือแบบว่าเอาเข้าบ้านไปแล้วเนี่ยมีแต่ความมงคลเข้าบ้านแน่นอนร่ำรวยนะครับ
<laughs> รวยนะฮะมีคนแจกความรวยนะฮะรวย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 
เอาแล้วเราจะรออะไรกันอยู่แล้ว
<laughs> อ้าวโอเคไปเราไปเจอกันเลย เอาละฮะมาแล้วครับผมวัตถุมงคลของเรานะฮะคนอาจจะงงเฮ้ยทำไมมันเป็นกล่องเหลี่ยมๆนี่นะครับอันนี้คือเวลาเราแพ็คเรซินเนี่ยทุกอย่างเวลาเราแพ็คเนี่ยมันจะมาในกล่องเหลี่ยมๆนะครับมีความเหลี่ยมๆไปหมดเลยวันนี้เราก็ได้ของมาจาก
เอฟ เอ็ม ซี นะครับ
เอฟเอ็ม ซี ครับ
ย่อมาจาก Funny Model Club เป็นของแบบว่าโคตรแรนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยตอนนี้มันน่าจะไม่น่าจะหาไม่ได้แล้วแหละ
ครับ
มันวางจำหน่ายไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่เราไปได้ของมาเนี่ยก็คือเราไปหามาแบบว่า Exclusive สุดๆใช่
กว่าจะจองได้ใช่ไหม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไปไปขอมาแล้วก็คือแบบแม่งไม่ได้อะตัวแรกอะไรเงี้ยรุ่นแรกไม่ได้เขาก็เลยออกมาให้สำหรับคนที่อยากได้จริงๆเนี่ยเป็น
<laughs>
waiting list นะครับเขาก็เลยออกตัวนี้มาเอาใจ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นตัวอะไร
อ่าอันนี้มันคือเวอร์ชันสองถูกไหมครับ
อ่าเป็นเวอร์ชันสอง
ครับชื่อโมเดลตัวนี้ก็คือ Angry Wood Doll คนอาจจะงงเฮ้ยมันคืออะไรว่า Angry Wood Doll ทำไมมีถุงมือของไอ้ Mickey Mouse อยู่ด้วยเอ้ยมีรูปเงินอยู่ด้วยมันคือตัวอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อลายเซ็นนะครับที่เขา co กันระหว่างดีไซเนอร์กับตัวสตูดิโอใช่ไหม
ค่ายอ่าใช่ครับ
โอเคมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่ารูปร่างหน้าตาข้างในเนี่ย packaging ของเขาจะเป็นยังไงกันไป เอาละฮะก็เสร็จแล้วนะครับกับ
เรียบร้อย
ของมงคลของเรานะฮะวัตถุมงคลชิ้นแรกในออฟฟิศเรานะครับยินดีต้อนรับนะฮะ
พินอคคิโอครับ
คนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมหน้าตามันแก่จังนะฮะหน้าตาคล้ายๆลุงแถวบ้านนะครับผม
หน้าตาคล้ายๆลุงแถวบ้านนะครับผม
ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นพินอคคิโอตอนแก่นะครับผม
เพราะว่าพินอคคิโอเนี่ยตอนจบแล้วเนี่ยได้เป็นมนุษย์ใช่ไหมพอมันเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่หุ่นไม้แล้วเนี่ย
มันก็จะแก่ลงแก่ลงแก่ลงนะฮะดูอย่างตัวนี้นะครับอยู่มานานแล้วนะเจ็ดแปดปีนะฮะตั้งอยู่โอ้หน้าตาก็ซีดเซียวนะฮะตากลงตากแดดนะฮะจะมีรอยเหี่ยวย่นเป็นธรรมดา อ่ะเดี๋ยว
จริงๆแล้วผมว่าไอ้พินอคคิโอตัวนี้เนี่ยมันน่าจะแบบว่าผลิตเสร็จมาแบบประมาณได้สัก เจ็ดแปด ปีได้แล้วมั้ย
ใช่นานจัดแต่ไม่ออกสักที
อยู่มาเจ็ดแปดปี
<laughs> นะไม่ออกสักทีเราเพิ่งได้ของนะครับนานจริงๆภายในกล่องมีอะไรบ้างคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยนี่เรามาตั้งๆกันมันคืออะไรวะเนี่ยในกล่องโฟมเนี่ยชั้นแรกที่เขาจะมีให้มานี่ครับอันนี้คือถุงมือนะครับผมถุงมือเนี่ยกันแบบพวกแบบเวลาแบบเวลาเราจับพวกเรซินเนี่ยสีมันจะซีดใช่ไหมพี่ที่ผมทราบมาเออถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงมือเนี่ยเหงื่อของเราเนี่ยมันจะทำให้สีพวกนี้ซีดเวลาเรา
อืม ใช่ หรืออาจจะทำให้มันเกิดเป็นพวกรอยนิ้วมือหรือว่าเหงื่อของเราเนี่ยเวลามันออกมาจากมือเวลาประกอบเนี้ยมันกลัวหักใช่ไหมเหงื่อออกไปจับโดนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แบบว่ามันติดเป็นรอยนิ้วมือนะ
อ๋อก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาต้องแจกถุงมือกัน
อ่า
ครับผมแล้วก็อันนี้ฮะอันนี้เป็นใบ cer นะครับผมเป็นใบ cer รับรองก็จะเขียนว่า Certificate of Authenticity Angry Wood Dolls วี สอง อ่ะอย่างที่เราบอกไปนะครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองไม่ใช่เวอร์ชันแรกแต่ว่ามันต่างกับเวอร์ชันแรกยังไงพี่
ตัวเวอร์ชั่นสองเนี่ยส่วนที่เราได้เพิ่มเข้ามานะครับมันก็จะมีหูหูลาที่พินอคคิโอเนี่ยตอนนั้นที่มันโกหกมันก็จะมีหางงอกแต่ว่าตัวโมเดลนี้ไม่มีหาง
แสดงว่าโกหกไม่เยอะ
นะครับ เออโกหกยังไม่เยอะนะก็ออกมาเป็นแค่
<laughs>
หูลา
ครับผม
นะแล้วก็จะมีผมคิดว่าน่าจะมีแค่หูลาที่เพิ่มเข้ามานี่แหละเหมือนออกมาเพื่อเอาใจลูกค้าที่แบบว่าจองเวอร์ชันแรกไม่ทันเป็น waiting list อุตส่าห์รอมานานนะครับ
อย่างตัวนี้เขาจะเขียนว่า limited edition of หมายเลขสามนะครับทับหนึ่งเก้าหนึ่งคนอาจจะงงว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคืออะไรคือจำนวนเต็มนะครับที่เขาผลิตมาด้วยกันเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดตัวนั่นเอง
ใช
ใช่ไหม่ฮะเราได้มาเป็นตัวที่สามนะครับ ทีเนี้ยงานเนี้ยของคนไทยนะครับคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมค่ายก็เป็นของคนไทยคนออกแบบก็เป็นของคนไทยนะฮะ
ใช่ของคนไทยครับ ตัวโมเดลก็หน้าคล้ายๆคนไทย
ใช่นะพินอคคิโอเวอร์ชันไทยนั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนคนจะงงว่าไอ้พวกนี้ที่เรามาวางวางไว้กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาโชว์กันดีกว่าว่ามันเปลี่ยน part มันเปลี่ยนยังไงมันเปลี่ยนยากไหมสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยไม่เคยจับงานเรซินมาก่อนอยากได้งานปั้นสักงานมาวางไว้อาจจะดูแบบอย่างที่บอกเป็นสิ่งของมงคลสิ่งของเฮฮาหรือว่าเอาไปแบบล้อเลียนของอัปมงคล
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ที่เราจะมองเลยนะครับว่าเราจะทำอะไรกับมันแต่ว่าเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนยากไหมบางทีแบบ
เออ
อย่างผมเองอ่ะก็ยังพอมีสะสมพวกเรซินบ้างเราก็จะเป็นคนที่แบบสายแบบขี้เกียจเปลี่ยนอ่ะเราก็จะหาสิ่งที่มันแบบเข้ากับไอ้ตัวเนี้ยที่สุดแล้วเราก็เก็บ
อืม
part มันลงกล่องไปเลยไม่เคยเปลี่ยนเลย
ก็วางอยู่อย่างนั้นยาวๆไปเลย
ใช่
แต่พูดถึงว่าเท่าที่เมื่อกี้ลองจับจับดูแล้วอ่ะผมว่าตัวชิ้นงานมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับไม่งั้นอยู่ไม่ได้ถึง เจ็ดแปด ปีนะ
จริงนะเอาออกก็ไม่ออกใช่ไหม
แข็งแรงมาก นะครับแล้วก็ตัวแม่เหล็กเนี่ยมันมีความว่าติดทนนะครับทนมากนะครับ
อันนี้มันมีความขลังนะฮะหยิบออกไปนอกบ้าน
ใช่
ตื่นเช้าขึ้นมาแม่งกลับมาอีกแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยว
พูดถึงรายละเอียดดีกว่า
เราขอเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวเราลองขอเปลี่ยน
อ่ะได้
part ก่อนดีกว่าให้มันดูหน้าตาดูแบบว่าเป็นการ์ตูนขึ้นมาหน่อย
โอเคครับ
นะอันนี้อย่างเวอร์ชันเมื่อเข้ามาออฟฟิศเราครั้งแรกนะเราลองดูผ่านไปเจ็ดปีหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับกับพินอคคิโอนะฮะพินอคคิตุสนะครับผม นี่เป็นยังไงฮะ คนอาจจะงงโอ้โหทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดนี้นะฮะเจ็ดปีนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับประวัติของพินอคคิโอนะครับผมเป็นนิทานก่อนนอนใช่ป่ะเป็นนิทานก่อนนอนนะครับเอาไว้สอนเด็กๆนะครับว่าเราเนี่ยไม่ควรจะเป็นคนพูดปดนะฮะ
นิทานใช่
มาเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง detail ของไองานงานตัวนี้กันสำหรับคือสตูดิโอเนี้ยเขาไม่ได้ทำแต่ไอตัวการ์ตูนหรือแบบล้อเลียนหรืออะไรพวกนี้เขาจะทำแบบพวกแบบบุคคลสำคัญต่างๆ
อ่าใช
ของโลก่เลยนะครับผมแล้วก็มันก็จะทำแบบหลายแบบเป็นเป็นซีรีส์ใช่ป่ะพี่แบบมันจะมีหลายๆซีรีส์เยอะๆเนาะอ่าก็ซีรีส์นี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าซีรีส์อะไร
ใช่ครับ แต่ซีรีส์นี้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เอ่อ
เป็น special ป่ะ
ผมบอกว่าคนนิยมมากก็แล้วกันล่าสุดเนี่ยผมเห็นมี Tom and Jerry ออกมานะครับ Tom and Jerry เวอร์ชั่นแบบว่า
แก่
แก่
<laughs> เวอร์ชันแก่
ทอมแอนเจอรี่เวอร์ชัน rare นะครับ
อ่า
เดี๋ยว insert รูปไปดูนะครับด้านข้างพี่บูมเลย
เออเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมามาพูดถึง detail ตัวตัวนี้กันหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างพี่ตี้ว่ารายละเอียดเป็นไงฮะสำหรับคนที่จับงานปั้นมานี่ไม่น่าจะต่ำกว่าพี่จับมาเกินพันตัวป่ะ
อืม น่าจะมีพันได้นะ
อ่ะสำหรับงานเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ผมว่าขอใช้คำว่า not bad ละกันครับในเรื่องของรายละเอียดเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะตัวตัวละครเนี่ยถ้าเป็นพวกตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยพินอคคิโออ่ะมันไม่มีทางที่จะทำออกมาให้มันดูแบบดู real ดูอะไรแบบว่าแบบงานพามวันหรืออะไรพวกเนี้ยอยู่แล้ว
อือหือ
ถ้ามันทำขนาดนั้นก็คือคงจะดูน่าขนลุกอยู่นะครับตัวนี้
<laughs> หลอกหลอนใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ถ้าให้คะแนนในเรื่องของการประกอบผมให้สิบเต็มเลยเพราะว่าประกอบโคตรง่ายเลยแบบว่าแม่เหล็กดีดดังเปี้ยเปี้ยแต่เรื่องของ detail ก็อย่างที่บอกอะครับ detail มันไม่ได้แบบรายละเอียดจัดอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ซึ่งมันก็เหมาะสมแล้วกับตัวการ์ตูน
คือสำหรับตัวผมเองอะมันจะมีความขัดอยู่นิดหน่อยตรงที่มองว่าแบบไองานนะที่ส่วนตัวเนี่ยมันคือจะเป็นทรงแบบเป็นหุ่นกระบอกหุ่นไม้ใช่ไหมมันจะแบบความเหลี่ยมๆแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าที่เขาตั้งใจดีไซน์มาแบบเนี้ยเพราะอะไรเพราะว่าหน้าตามันมันเป็นคนแต่ตัวมันแบบเป็นเหลี่ยม
อืม อืม
ถ้าเกิดหน้าตามันทำให้แบบเป็นแบบออกแบบหุ่นไม้ๆหน่อยแต่ผมก็เข้าใจว่าแบบเออหน้าตามันอาจจะไม่เหมือนนะเออ
มันทำไม้ไม่ได้ ใช่ใช่มันจะเป็นไม้ไม้แบบลำบากหน่อยอะนะ
อ่าหรือไม่ก็ผมว่ามันควรจะเป็นแบบเป็นมนุษย์แบบแต่งตัวเป็นพินอคคิโอไปเลยอย่างเงี้ยคือมันไม่ควรจะเป็นหุ่นไม้แต่อันนี้ความคิดส่วนตัวนะของของสำหรับตัวผมเองแต่ที่โดนมากเลยคือไอ้เปเป้นั่นแหละผมว่าเปเป้นี่สุดจัด
นะ อืม เปเป้นี่เป็นตัวที่มีคนถามบ่อยนะว่าแบบเฮ้ยมันหาเฉพาะเปเป้ได้เปล่าวะ
นะ เออแล้วคือมันน่ารักคือไซส์อ่ะไซส์ถามว่าความสูงเนี่ยตัวเนี้ยมันอยู่ประมาณอ่ะฝ่ามือเนี่ยสองฝ่ามืออ่ะประมาณสองฝ่ามือ
ผมว่าน่าจะประมาณสัก สามสิบเซนได้ปะฟุตหนึ่ง
น่าจะประมาณนั้นนะครับ เป็นไซส์ที่วางง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกนะฮะ หยิบไปไหนก็ได้ มันเราไม่ต้องคอยแบบว่าบางทีอ่ะเราจะเห็นงานปั้นแบบใหญ่ๆอลังการอลังการอย่างเงี้ย
อืม
กว่าจะประกอบทีถอดได้ที ไอตัวเนี้ยพวกเราประกอบกันไม่น่าจะเกินสามนาที
แต่ว่ามีจุดไอ้นี่เหมือนกันที่ผมค่อนข้างจะหวัดเสียวกับตัวนี้ก็คือไอ้ตัวท่อนแขนตรงเนี้ย
สามนาที
มันเป็นแม่เหล็กครับแม่เหล็กแล้วมีตัวเปเป้น้ำหนักเยอะนะครับกินเยอะนั่งอยู่บนข้อมือนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามันตั้งไปนานๆแล้วเกิดว่าแม่เหล็กมันเกิดเสื่อมสภาพมันมีสิทธิ์ที่จะหล่นลงมาได้เหมือนกันนะ
อืมอันนั้นแหละผมว่ามันเป็นอะไรที่นักสะสมก็ต้องเป็นห่วงนิดนึง หรือว่ามันควรจะมีแบบไม้ค้ำมาป่ะผมเคยเห็นเพราะบางงานเขาจะให้แบบเป็นให้ไม้ค้ำอย่างเงี้ยมาไว้เพื่อให้มันแบบไม่หล่นอ่ะเออมันจะอยู่แบบอยู่ยงคงกระพันอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะฮะ
อืม แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแม่เหล็กไม่แน่นนะแม่เหล็กเขาให้มาคือแน่นอ่ะก็คืออยู่นะ
ก็อย่าอยู่เลยพี่เท่านี้ก็นานแล้วแหละ
ไม่ขยับ
<laughs> เดี๋ยวเท่านี้ก็นานมากแล้วแหละผมว่า นั่นแหละฮะพินอคคิโอตัวนี้เขาก็จะสื่อถึงว่าเนี่ยตอนแรกๆเข้ามาก็ยังแบบเป็นผู้แบบใสซื่อบริสุทธิ์อยู่หน้าตาก็
อืมน่ารัก
เปลี่ยนได้สองโทนแล้วพออยู่ไปนานๆก็เนี่ยจะเริ่มมีความแบบโกหกตลกปิ้นป้อนพวกเนี้ยมันก็จะมาเป็นกลายเป็นหูลากลายเป็นแบบจมูกยาวแบบนี้นะครับผมเอาละฮะทุกท่านถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมกับรายการใหม่ของเรานะฮะระเบิดความมันนั่นเองนะครับซึ่งเราอ่ะไม่ใช่มีแค่มาแกะรีวิวของเล่นพวกนี้นะครับผมเรา
อืม แล้วยังมีอะไรมันๆอีกหลายอย่างนะครับเข้ามานะครับโชว์ให้ดู
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเราออกไปทำ activity ต่างๆนะครับผมหรือว่าแบบไปกินหรือไปอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความแบบมันสอดแทรกอยู่เนี่ยเราจะไปถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับหรือว่ามีท่านใดแบบว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเห็นพวกพี่แบบคุณแบบพี่ไปเล่นกีฬาแบบ
อืม
extreme จังเลยพี่เล่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะฮะ <laughs> พวกเราเล่นได้นะครับถึงไหนถึงกันนะครับผม
เปลี่ยนเป็นช่วงกระเพื่อมไขมันได้ปะ
<laughs> นะฮะตัวแตกสลายขาดนะฮะรายการต่อไป <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ยังมีรายการอื่นๆให้เราน่าติดตามนะอีกเยอะเลยนะครับผมถ้าเกิดท่านใดชอบและอยากติดตามรายการของพวกเรานะครับกดเข้าไปได้นะครับที่ Fat Life Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมเอาละฮะวันนี้เราขอลาไปก่อนนะฮะกับของมงคลของเรานะครับ Angry Wood Dolls เวอร์ชันสองนะครับผมไปนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ